วันนี้นะคะนุกก็จะพาพบกับเจ้า TOYOTA VIOS คันนี้เลยนะคะ เป็นรถปี 2013 นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าสีสวยมากโดดเด่นด้วยสีของเขาเลยนะจ๊ะอ่ะพาไปดูห้องเครื่องก่อนเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ ห้องเครื่องของเขานะคะ ก็จะเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการยกมาแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนมานุกรับประกันได้เลยนะจ๊ะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วกรองแอร์กรองอากาศแล้วก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคันนี้นะคะก็คือจะคาดด้วยโครเมียมนะคะ คือจะทำให้แบบดูโดดเด่นขึ้นนะคะ กับยางขอบ 15 แบบนี้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะกันสาดมีมาให้ครบนะคะ ภายในสีดำกุญแจรีโมทนะคะ ระบบ central lock มีมาให้มีหน้าจอมาให้แอร์นะคะ สามารถปรับได้ 4 speed แบบนี้เลยนะคะ รถสวยๆเลย ไปดูทางด้านหลังกันบ้างนะจ๊ะ นี่นะคะ ทางด้านหลังของเขาก็เดี๋ยวพาไปดูว่าเก็บสัมภาระได้เยอะขนาดไหนนะคะ นี่นะจ๊ะ ไปดูแอบดูยางไหลมีมาให้ด้วยนะคะ ยางแนวก็เดิมๆนะคะ ฝากระโปรงหลังก็เดิมๆนะคะน็อตไม่มีรอยแกะมานะคะ ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายของตัวรถนะคะ นี่นะคะ เครื่องยนต์เบนซินไม่มีการดมแก๊สมาแน่นอนนะคะ รองรับ 9195 คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะน้องอยู่ที่ 350,000 บาท เท่านั้นเองนะคะ ค่างวดอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ถ้าใครอยากดูรถจริงเข้ามาหานุกได้เลยนะคะ ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ นุกให้โปรขับฟรีอีก 90 วันค่ะ